คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า อยู่ๆชีวิตที่เคยลำบากกลับเบาขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เคยไหม คนที่เคยทำร้ายจิตใจเรา หายไปจากชีวิตแบบเงียบๆ หรืออยู่ๆใจก็สงบ จากที่เคยทุกข์แทบขาดใจ บางทีนั่นอาจเป็นสัญญาณว่า กรรมเก่ากำลังคลี่คลาย และชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เส้นทางของกรรมและการปลดเปลื้อง มีคำพูดหนึ่งของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่ผู้เขียนเคยได้ยิน แล้วไม่เคยลืมเลย กรรมเหมือนเมล็ดพันธุ์ เมื่อหว่านไว้ก็ต้องงอก แต่บางครั้งต้นกล้านั้นก็เฉาเหี่ยวตายไปเอง ถ้าไม่มีแรงที่จะเลี้ยงมันอีกต่อไป นี่แหละคือหัวใจของเรื่องวันนี้ กรรม แม้เกิดแล้วก็สามารถคลี่คลาย หรือหมดอายุได้ ถ้าเราเปลี่ยนพลังชีวิตของเราให้ดีขึ้น แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่ากำลังถึงจุดนั้น วันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึง สัญญาณของการชดใช้กรรมจนเกือบหมด บางทีคุณอาจกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต โดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้ 1. ใจเริ่มให้อภัยได้อย่างไม่มีเหตุผล เคยไหม อยู่ๆเรากลับรู้สึกไม่โกรธแล้ว ทั้งที่เมื่อก่อนแค่คิดถึงชื่อใครบางคน ยังเจ็บเหมือนโดนมีดกรีดใจ นั่นเพราะพลังแห่งกรรมที่เคยถูกเหนี่ยวรั้งไว้ เริ่มคลายตัวลง เมื่อกรรมที่ผูกไว้กับคนนั้น เริ่มหมดไป ใจเราก็เริ่มเบาขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม และนี่คือหนึ่งในสัญญาณแรกว่า เรากำลังหลุดออกจากวังวนเดิม 2. คนหรือเหตุการณ์บางอย่างหายไปจากชีวิต เคยไหม อยู่ดีๆ คนที่เคยเป็นศัตรู หรือเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิต เริ่มหายไปเงียบๆ เหมือนไม่เคยมีอยู่ นี่แหละสัญญาณของการที่กรรมร่วมกันหมดแล้ว เพราะคนที่ทำกรรมร่วมกันมา จะมาพบกันเพื่อชดใช้หรือเรียนรู้ และเมื่อสิ่งที่ต้องเรียนรู้ครบแล้ว เขาจะจากไปเอง โดยไม่ต้องไล่หรือฝืนอะไรเลย 3. เริ่มมีความสงบโดยไม่ต้องพยายาม บางคนใช้ชีวิตมายาวนานในความวุ่นวาย ทุกวันคือความรีบร้อน หงุดหงิด เครียด ฟุ้งซ่าน แต่จู่ๆกลับเริ่มมีความสงบใจอย่างบอกไม่ถูก ราวกับมีอะไรบางอย่าง ปลดล็อกจากข้างใน บางท่านที่ฝึกปฏิบัติธรรมจะเข้าใจดี เพราะนี่คือผลของกรรมดีที่เริ่มแทรกแซง แรงส่งจากอดีตชาติ หรือกรรมดีที่เพาะมานาน เริ่มมาทำงานแทนกรรมร้าย 4. มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแบบไม่มีที่มา เมื่อใดที่กรรมร้ายเริ่มคลาย สิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาเอง ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า โอกาสทางงาน ความช่วยเหลือที่ไม่คาดฝัน บางคนเล่าว่าเคยติดอยู่กับความทุกข์มานานจนคิดว่าชีวิตคงไม่มีวันดีขึ้น แต่ละวันหนึ่งมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแบบไม่มีเหตุผล และชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นแหละคือพลังของการชดใช้กรรมที่หมดลง และโอกาสของกรรมดีที่เริ่มต้น 5. เริ่มเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น หลายคนที่เคยคิดว่าทำไมชีวิตเรามีแต่เรื่องแย่ๆ เมื่อผ่านช่วงเวลาแห่งการชดใช้มาได้ กลับเริ่มเข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดล้วนเป็นครู ใจเริ่มยอมรับว่าความเจ็บปวดในอดีตเป็นของจำเป็น ความทุกข์เป็นบทเรียน และความผิดหวังคือครูคนหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ แปลว่าใจเราเริ่มเบา และหลุดจากความยึดมั่นในกรรมเดิม 6. ไม่โทษใคร ไม่โทษกรรมอีกต่อไป เมื่อกรรมยังทำนาน ใจคนมักวนเวียนอยู่กับคำถามว่าทำไมชีวิตเราถึงลำบาก ทำไมต้องเจอแบบนี้ ใครทำร้ายเรา แต่เมื่อกรรมคลี่คลาย ใจจะเปลี่ยน จากที่เคยโทษจะกลายเป็นเข้าใจ จากที่เคยอยากเอาคืน จะกลายเป็นอยากปล่อยวาง เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดเป็นผลของการเรียนรู้ ไม่ใช่การลงโทษ เมื่อกรรมหมด ใจจะเบา หลายคนเข้าใจผิดว่าการหมดกรรมคือการที่ชีวิตจะไม่มีปัญหาอีกเลย แต่แท้จริงแล้ว การหมดกรรมคือการที่ใจเราไม่ทุกข์กับปัญหาเดิมอีกต่อไป กรรมอาจยังมีอยู่บ้าง แต่ถ้าใจหลุดจากการยึดติด กรรมนั้นก็ไม่มีพลังเหนี่ยวรั้งชีวิตอีกต่อไป และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เราจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่ต้องรอให้กรรมหมด ก็เป็นอิสระได้ เพราะจิตที่ตื่นรู้คือจิตที่เหนือกรรม และนั่นแหละคือทางออกสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงสอน หากคุณฟังถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกว่าใจคุณเริ่มสงบขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า กรรมบางอย่างในใจคุณกำลังคลี่คลายลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกระแสธรรมในวันนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้า สาธุ